นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางมายังสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเพื่อสอบถามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนักแสดงสาวชื่อดังโดยมาปรึกษาในคดีส่วนที่ตนเองแจ้งความเอาผิดนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซนหนึ่งในห้าคนบนเรือเนื่องจากคดีของตนเองจะเป็นตัวแปรที่จะทำให้สามารถพลิกคดีได้หากพิสูจน์ได้ว่าแซนวิสาพัฒน์ให้การเท็จก็จะทำให้ผลของคดีหลักมีการเปลี่ยนแปลงจึงอยากปรึกษาอัยการว่ารอคดีตนเองได้หรือไม่เพราะยังมีเวลาอยู่แต่ก็ต้องดูก่อนว่าท่านมีความเห็นอย่างไร นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าตนเองยังติดใจในประเด็นการตรวจแอลกอฮอล์และเลือดของแซนวิสาพัฒน์เพื่อหาสารเสพติดซึ่งสามารถบังคับตามกฎหมายตามมาตรา หนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่ง แต่กลับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่รวมถึงยังเจาะจงว่าสาเหตุเกิดจากใบพัดเรือแต่ไม่โฟกัสเรื่องที่เปิดขวดไวน์รวมถึงบาดแผลที่เพิ่มขึ้นด้วยส่วนอะไรที่เชื่อว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่จะสามารถพลิกคดีได้นั้นนายอัจฉริยะระบุว่าหากแตงโมไม่ได้จับขาแซนวิสาพัฒน์และไม่ได้ตกหลังเรือจริงตรงนี้คือการให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่พนักงานดังนั้นโจทย์ที่ตำรวจตั้งไว้ว่าแตงโมตกท้ายเรือก็ไม่เป็นความจริงคดีนี้ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ซึ่งสาเหตุที่ไม่ได้นำหลักฐานส่งให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนื่องจากอยากมุ่งเน้นรวบรวมพยานหลักฐานส่งให้อัยการจังหวัดนนทบุรีแทนโดยตนเองมีทีมงานและผู้เชี่ยวชาญหลายคนมาเป็นพยานในคดีหลักที่ได้แจ้งความไว้ที่กองบังคับการปราบปรามส่วนสิ่งที่ตนเองออกมาร้องเรียนจะกระทบต่อหลายส่วนหรือไม่นั้นตนเองไม่คิดว่าจะไปกระทบกับใครเพราะต้องการค้นหาความจริงและทำทุกวิถีทางที่จะทำได้ตามกรอบกำลังที่มีและตนเองก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรได้แต่รวบรวมพยานหลักฐานมอบให้กับพนักงานสอบสวนแต่พนักงานสอบสวนจะมีความเห็นอย่างไรก็ต้องไปว่ากันต่อที่ชั้นพนักงานอัยการโดยยังเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตนเองจะนำหลักฐานทั้งหมดเข้าสู่สำนวนของพนักงานสอบสวนจะเป็นทางออกที่ทำให้มาค้านอำนาจของทางตำรวจและพนักงานอัยการว่าให้รอความเห็นในคดีของตนเองที่มีการกล่าวหาแซนวิสาพัฒน์ก่อนเพราะหากฟ้องไปแล้วและพิสูจน์ได้จะทำให้คดีมีปัญหานายอัจฉริยะเปิดเผยอีกว่าวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ตนเองจะนำหลักฐานที่มีทั้งหมดไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งก่อนวันนั้นตนเองจะแถลงเปิดหลักฐานให้กับประชาชนได้รับทราบก่อนเป็นหลักฐานตัวอย่างทรายที่เก็บมารวมถึงในช่วงสัปดาห์หน้าจะจำลองเหตุการณ์โดยใช้นักประดาน้ำที่มีกล้องถ่ายภาพลงในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อถ่ายภาพด้านล่างว่ามีทรายอยู่หรือไม่บริเวณจุดที่พบศพและพยานที่พบเห็นศพในคืนวันเกิดเหตุซึ่งเป็นพยานที่ตำรวจยังไม่เคยเอาเข้าสำนวนคดีอย่างไรก็ตามวันนี้นายอัจฉริยะยังไม่ได้พบอัยการจังหวัดนนทบุรีเนื่องจากอัยการติดประชุมแต่ตนเองก็ยังยืนยันในพยานหลักฐานที่มีจึงรอนำหลักฐานทั้งหมดยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้โดยเชื่อว่าจะทันเวลาที่อัยการจะสั่งฟ้องอย่างแน่นอน